สถานการณ์โควิด -19 กลับมาน่าเป็นห่วงอีกครั้ง หลังมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูง ทำให้คนบันเทิงจิตอาสาอย่างเล็ก ฝันเด่นที่ยังคงเดินหน้าทำความดีอย่างต่อเนื่อง ถึงกับเอ่ยปากว่าน่าเป็นห่วงมากๆ เพราะในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาทีมจิตอาสาของเราจะพบปัญหาในเรื่องของการประสานงานหาโรงพยาบาลหรือเตียงที่ยากขึ้น บวกกับตัวเลขผู้ป่วยสูงขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจมาก
มันยังมีอีกหลายจังหวัดในพื้นที่มากที่เป็นเครือข่ายที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยที่เขารับส่งผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่มีผลตรวจเนี่ยเป็นบวกเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าถึงมืดแม้กระทั่งเป็นเด็กเล็ก เด็กทารกก็มี เนี่ยมีตลอดแล้วยิ่งมาช่วงหลังเนี่ยในช่วงห่วงเวลา
ค่ะ
4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีปัญหาก็คือการประสานกับทางหน่วยงานที่เขาจะต้องรับ ผู้ป่วยเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์คืออย่างที่บอกมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันเต็มอ่ะ
ค่ะ
มันไม่พออ่ะ แต่ในบางหน่วยก็บอกว่าพอแต่เท่าที่เราเจอเนี่ยมันก็ ต้องมีการประสานงานที่หนักมากขึ้นในการที่จะแจ้ง ไปยังหน่วยงานนั้นๆเนี่ยว่า มันมีเคสเด็กนะหรือว่าติดทั้งครอบครัวนะหรืออะไรเนี่ย
อืม
มันเยอะไง ตอนนี้
ค่ะ
แล้วโควิดระลอกเนี่ยมันติดแบบยกครัวเลยอ่ะเวลามีเคสเกิดขึ้นเนี่ยบางอันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากเช่นอาการผู้ป่วยค่อนข้างที่จะเข้าอยู่ในภาวะที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างทันท่วงทีเนี่ยเราก็ต้องระดมหาเส้นสายต่างๆข้อมูลต่างๆเพื่อจะนำพาน้องเขาแหละเข้าไปสู่กระบวนการการรักษาเลยเพราะเริ่มหายใจไม่ออกติดขัดเหนื่อยเพลียนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องช่วยกันในกลุ่มเนี่ย ช่วยกันหาทุกทางทุกเส้นทางที่จะพาน้องเข้าไปสู่ระบบการดูแลได้ย้อนไป14วันที่ผ่านมาเนี่ย ที่ตัวเลขค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนวันนี้แตะไป 20,000 กว่าถูกไหม
ค่ะ
ตัวเลขที่แตะ 20,000 กว่ายังไม่รวม ATK และก็ยังไม่รวม ที่ยังไม่ได้ตรวจหรือว่าไม่ได้ตรวจเลยนะไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอีกเนี่ยอีกเยอะ
ค่ะ
ปริมาณเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นจนวันนี้ล่าสุดตัวเลขไม่ได้เมื่อวานประมาณ30กว่ารายใช่ไหมที่เสียชีวิตก็คือแทงเป็นดำแสดงว่ามันมีตัวเลขเพิ่มมากขึ้นโดยสัดส่วนนะ
ค่ะ อืม
มันอาจจะมีตัวเลขให้เห็น100หรือเปล่า ในวันข้างหน้าต่อไปนี่คือไม่ได้พูดแบบให้ตระหนกนะแต่กำลังพูดตามสัดส่วนว่าถ้าคนยิ่งเป็นเยอะอัตราความสูญเสียก็ต้องมีเยอะตามไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะครับในมุมของคนที่ลุยเรื่องนี้มาตลอดนะ มันเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจมาก
ค่ะ
ด้านต๊อดปิติสามีของนางเอกดังนุ่นวรนุชได้โพสต์ประกาศขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดูแลผู้ป่วย ระบุว่าโรงพยาบาลสนามและอาสาสมัครหน่วยงานไหนต้องการน้ำและอาหารพร้อมทาน ติดต่อผมหรือสิงห์อาสาโดยตรงได้ ฟากคนบันเทิงก็ทยอยออกมาประกาศติดเชื้อต่อเนื่อง เริ่มที่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ก่อนหน้านี้เป็นกลุ่มเสี่ยงได้แจ้งผลการตรวจโควิดในอินสตาแกรมระบุว่าแจ้งครับ หลังจากที่ผมทราบว่าผมเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผมก็กักตัวเองทันทีตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีอาการเล็กน้อย เจ็บคอมีไข้ต่ำๆ แต่ตอนนั้นยัง ATK ไม่เจอนะครับ ผมไปตรวจ RT-PCR เช้าวันอังคารจึงทราบผลช่วงค่ำว่าพบเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ได้เอ็กซเรย์ปอดและคุยกับคุณหมอแล้ว ก็ได้ Home Isolation และปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอแนะนำครับ ผมต้องขอโทษด้วยสำหรับงานที่ต้องเลื่อนออกไป และขออภัยสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ รวมถึงหนุ่มอเล็กธีรเดชที่ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน ก็ได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 โดยเจ้าตัวแจ้งว่าขออนุญาตแจ้งครับ หลังจากผมไปทำการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธีการ RT-PCR มา ผลออกมาว่าพบเชื้อ ตอนนี้ได้ปรึกษาคุณหมอและ Home Isolation อยู่ครับ ผมได้แจ้งทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว ต้องขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงงานที่ต้องเลื่อนออกไปด้วยหมั่นสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วย ด้านนักแสดงหนุ่มป๊อปถากูลออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 ระบุผลตรวจโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาออกมาว่า พบเชื้อนะครับ และได้ทำการรักษาตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อย พร้อมขอโทษทุกท่านที่ใกล้ชิด ซึ่งเจ้าตัวได้ทำการแจ้งบุคคลใกล้ชิดและร่วมงานเรียบร้อยแล้ว นักแสดงหนุ่มแชปวรากรก็ได้ประกาศติดเชื้อโควิด -19 ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแจ้งผู้ใกล้ชิดเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางค่าย Love is Entertainment ก็ได้ออกมาประกาศว่าทางค่าย Love is Entertainment ขอแจ้งให้ทราบว่าว่านวันวาน ได้ทำการตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ผลออกมาเป็น Positive โดยแพทย์จากโรงพยาบาลได้ประเมินว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงทำการแยกกักตัวรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้อง ด้านโปเต้สมาชิกวงมีนได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อจึงทำการตรวจ ATK ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ผลออกมาเป็น Positive และได้เดินทางไปตรวจ RT-PCR ที่โรงพยาบาลแล้ว หากผลตรวจมีความคืบหน้าทางบริษัทจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ